Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan ก็มาอีกแล้ว มาอยู่ที่นี่ ชื่อยาวมาก นี่คืออ่านว่าตรอน ตรอนนะ <laughs> ไม่ใช่ตะลอน เออ เขาบอกว่าตรอนเนี่ย มาจากตะลอนนะครับ เป็นคำไทย นี่คืออำเภอนะ อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของการเล่นกีตาร์ ผมมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่าเล็บเนี่ยนิ้วโป้งนะ ดึงออกมาให้ดู มันเป็นเล็บที่โค้งอย่างนี้นะ เห็นไหม สามารถที่จะเอานิ้วใส่เข้าไป เราไม่ได้ใส่นิ้วนี้นะ มันเป็นพลาสติกแบบนี้คือขยายได้นะฮะ มันมีขยายได้เห็นไหมฮะ แต่ใส่นิ้วโป้งแบบนี้ มันมีไซส์เล็กกลางใหญ่เหมาะกับมือของเรา เราก็ต้องไปเลือกขนาดที่พอเหมาะนะครับ อย่างอันเนี้ยกับผมเนี่ยก็อาจจะพอดีนะครับ แต่ไม่รัดมาก ไม่แน่นมาก บางอันเนี่ยมันจะรัดจนแน่นเลยนะครับ ใส่เข้าไปบางทีเนี่ยมันรัดจนนิ้วผมชาหมดเลย อันนี้คือขนาดที่มันเล็กเกินไป แต่อันเนี้ยพอดี ทีนี้ใช้ทำสำหรับอะไรบ้างกีตาร์ได้ ใช้เป็นเล็บโป้งของแบนโจก็ได้ แต่วันนี้ใช้กับกีตาร์เนี่ยศิลปินไทยก็ใช้เยอะนะ คนที่ใช้บ่อยที่ผมเห็นมากก็คือหน้าหงาคาราวานเนี่ยใช้เล็บตัวเนี้ยนิ้วโป้ง เหมาะกับการ picking เนี่ยมากเลย เอาไว้ดีดสายเบส ส่วนการ picking สายอื่นก็คือเราใช้นิ้วทั่วไปนะฮะเสียงมันจะคมกว่า ถ้าถ้าหากว่าผมเล่นแบบนี้โดยที่ไม่ได้ใส่เล็บนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าผมใส่เนี่ย เสียงก็จะคม อาจจะเป็นเหล็กก็ได้นะ เป็นพลาสติกก็ได้ เห็นไหมฮะใครที่ไม่เคยใช้อาจจะไม่คุ้นเคย เพราะว่ามันไม่คุ้นอ่ะ ดีดอาจจะไม่ตรงใช้ตีคอร์ดก็ได้ครับ นะฮะแต่ถ้าหากว่าตีแบบ เร็วๆแรงๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะส่วนใหญ่แล้วมันถูกออกแบบมาให้เล่นไม่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะฮะ มันไม่เหมือนปิ๊กที่เราจับอย่างนี้แต่ถ้าเราจับอย่างนี้ มันค่อนข้างจะไม่สะดวกฉะนั้นการ picking เหมาะมากครับ อ่าทีนี้ ใครที่สนใจจะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบนโจ กีตาร์ ก็ลองดูได้นะครับไปหาซื้อมา อันหนึ่งมันแล้วแต่เกรดแล้วแต่คุณภาพนะครับมาห้าหกสิบบาทก็มีร้อยบาทก็มีเป็นพันก็มีนะฮะบางสำหรับมือแบนโจที่สั่งผมก็มาเนี่ยรอนิดนึงเพราะต้องสั่งมาจากเมืองนอกไอ้ประเภทที่เป็น นิกเกิลผสมพลาสติกอันนี้พวกนี้แพงนะครับอันหนึ่งหลายร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเป็น pick ธรรมดาแบบนี้ สำหรับเล่นกีตาร์เล่นแบนโจแบบนี้ธรรมดาก็ไม่กี่สิบบาทนะครับหรืออาจจะไม่กี่ร้อยบาทนะครับฉะนั้นใครที่สนใจลองไปหามาฝึกดู